การเก็บกวาดนะครับ มีรถต้องใช้รถไถ รถแมคโครเล็กๆนะครับที่จะดันออกมาได้ขุดออกมาได้ แล้วก็มาไว้ริมๆนะครับ เพื่อให้รถ ตักตักขึ้นไปไว้ในรถกระบะแล้วก็ขนออกไปทิ้งครับ เยอะ ไปครับผมหลังจากผ่านเหตุการณ์ น้ำป่านะครับน้ำท่วมใหญ่ไปก็กลายเป็น ณปัจจุบันกำลังฟื้นฟูแล้วก็ กลายเป็นเมืองฝุ่นอยู่นะครับแต่ก็ลดลงไปได้เยอะเหมือนกันนะ นะครับมีรถน้ำรถอะไรช่วย บรรเทาปริมาณฝุ่นอยู่นะครับ ประมาณนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้ก็ มีปรับเลนการจราจรนิดหน่อยเพราะว่าฝั่งนู้นมีการล้างถนนนะครับก็ กลายเป็นรถสวนเลนนะ ตรงนี้เป็นเทศบาลตำบลแม่สายนะครับเขตเทศบาล ก็ถ้าใครจะทำเอกสารผ่านแดนก็ด้านซ้ายนี้นะครับอำเภอ ฝั่งขาเข้าถนนยังพอ โอเคนะครับไม่ค่อยมีฝุ่นฝั่งขาออกฝั่งนู้นนะครับถนนแดงฝุ่นแบบคลุ้งเลย แล้วก็มีรถนะฮะ วิ่งขนดินตะวิ่งกันตลอดแล้วก็มีรถน้ำนะครับช่วยบรรเทาภาวะฝุ่น ฝุ่นคลุ้งเลยฝั่ง นะครับ ฝั่งนู้นคงให้รถแบบขนดินเป็นหลัก วิ่งตรงนี้ สถานีตำรวจ แม่สาย การบริหารจัดการตอนนี้คือฝั่งนู้นเป็นรถขนดินนะครับฝั่งนี้ก็เป็นรถอ่า คนใช้ รถทั่วไปเป็นกิจปกติธุระนะครับเช่นมาซื้อของมาขายของหรือรถชาวบ้าน รถส่วนบุคคลนะครับฝั่งนู้นก็จะได้ทำความเร็วมากขึ้นก็คือเป็นรถ อ่าหกล้อนะครับวิ่งขนส่งดินออกจากพื้นที่ ที่มีการขุดดินออกนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้คนก็จะมาซื้อข้าวซื้อของกัน มากขึ้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าก็เป็นด่าน อ่าตมนะครับ แม่สายนะครับ คือด่านถาวรนะครับ อ่าที่จอดบริเวณริมริมอ่า น้ำแม่สายเนี่ยน่าจะไม่สามารถจอดได้เละตุ้มเป๊ะก็เลย โดยปกติถนนด้านนอกตรงกมสุดท้ายของถนนพหลโยธินเนี่ยก็ที่จอดยากลำบากอยู่แล้วนะครับ ที่จอดน้อยอยู่แล้ว เมื่อมันมีแบบ เหตุการณ์นะฮะน้ำท่วมน้ำป่าไหลเนี่ยก็จะทำให้ พื้นที่จอดรถน้อยไปอีกนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะซื้อข้าวซื้อของไป ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวน่าจะ กลับรถนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะหา วิธี ดูว่าสามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม เก็บบรรยากาศมาให้ดู นะครับ ส่วนการช่วยเหลือกู้ภัยอะไรต่างๆนะครับ เป็นทีมแบบฟื้นฟู ซึ่ง เป็นรถแบ็คโฮรถกระบะ รถอะไรเป็นหลักนะครับ เราก็สนับสนุนอย่างอื่นนะครับ นี่ฮะ ตรงสถานีตำรวจ นะ แม่สาย เออเออนะครับ เลนหนึ่งก็จะเป็นฝั่งสำหรับขุดดินนะ กู้ภัยเป็นหลัก ฝั่งหนึ่งก็ใช้ชีวิตประจำวันของชาวบ้านนะครับ ต้อง อา ใช้ร่วมกันนะครับ แบ่งปันกันทั้งสองฝั่ง ร้านค้าร้านขายตรงดอยวาวนี้ก็นะครับคึกคักแล้วนะครับ ดู The People มานะครับ เยอะละ ประมาณนี้ก็ตลาดสารลมจอยก็บางส่วนก็เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพา เดินนะครับ แต่ต้องหาพื้นที่ ในการจอดรถก่อนนะครับ ครับแม่สายเขาก็ขึ้นป้ายขอบคุณนะครับ ประมาณนี้ นะ ทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันครับ เออเออนี่ฮะมาสุดแล้วก็ซ้ายออกไปที่ลานจอดของ อ่าตลาดสารลมจอยก็ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นขี้คงขี้โคลนเดี๋ยวก็ต้องกลับออกมานะครับ ตรงนี้ใครจะเอารถเข้าไปข้ามไปก็จะต้องทำเรื่องนะครับ เอกสารเอารถข้ามนะ ฝั่งนู้นลำบากกว่าเราเยอะนะครับ เพราะฝั่งเราแบบสุดๆแล้ว นะครับ รถยังเข้าไปขนดินขนอะไรในซอยนะฮะ นะครับบรรยากาศครับโอเคเดี๋ยวไปหาที่จอดเดี๋ยวจะพาเดินชม อัปเดตกัน แต่ก็จะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับโซนที่เขาทำงานนะครับ ประมาณนั้นครับ อันนั้นก็เป็นทีมของกู้ภัยทีมของฟื้นฟูไปนะครับ เราก็จะอัปเดตสถานการณ์ทั่วๆไปให้ทุกท่านได้ชมว่า อะไรยังไงนะครับ สภาพรถ ขนลากนะครับรถ ที่จมน้ำขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ จอดรถตรงสกายวอล์กนะครับวัดพระธาตุดอยวาวได้ ตรงข้ามกับโรงเรียนภาษาจีนโรงเรียนหัวเฉียวนี่นะครับ ก็จะรถวิ่งสวนเลนนะครับฝั่งนี้ฝั่งเดียวเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นรถ ทีมกอบกู้ทีมขนดินครับ คนซื้อข้าวซื้อของเยอะมากนะครับไม่ใช่คนเที่ยวนะมาซื้อของนะครับ เพียบจริง ครับบรรยากาศนะครับตลาดแม่สายคึกคักของถูกมากนะครับมาเดินกันได้คนเยอะครับ เดินชมโอ้ยเดินชมตลาดนะครับบริเวณแม่สาย อันนี้ตลาดขยับขึ้นมาข้างบน ดูคึกคักดีครับ บรรยากาศคนเยอะมากครับตัวต่อ ต่อตัวบะเอฟ นี่นะครับ นะครับของที่สามารถเอาไปซักได้นะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าห่มดีๆ นะครับ ที่เปียกน้ำ สภาพแต่ละบ้านก็ยังเก็บกวาดอะไรกันไม่หมดนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับคนเยอะมากครับแล้วก็บรรยากาศก็คึกคักถ้าคนไม่ซีเรียสมากว่ามันโดนขี้โคลนโดนอะไรนะครับเอาไปซักก็โอเคอยู่นะราคาดีมากครับ ไม่ช่วยบริจาคช่วยอะไรมาช่วยช้อปปิ้งอย่างดีครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถขนดินนะ เออซอยเข้าวัดพระธาตุดอยวาวนะครับก็คือซอยเทศบาลหนึ่งของ เทศบาลตำบลแม่สายนะครับดูบรรยากาศที่ปกติซอยนี้ก็จะเป็นซอยค้าขายที่คึกคัก มากๆซอยหนึ่งนะครับ บรรยากาศคนคึกคักมากครับ นะฮะ ประมาณนี้ ครับหมวกเปียกน้ำใบละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ เปียกน้ำหมด นะครับใครต้องการมาได้นะครับ อาจจะมีซักบ้างนะครับ แล้วก็มีภาพโคลนภาพอะไรบ้างราคาดีมากนะครับ นะครับเฉพาะส่วนที่เปียก ฝั่งที่เปียกครับบรรยากาศร้านด้านในนะครับตลาดดอยวาวทะลุตลอดตลาดสายสายลมจอยนะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ เพียบนะครับบรรยากาศค้าขายก็คึกคักพอให้ชาวบ้านชาวช่องได้ยิ้มขึ้นมาครับ คึกคักนะครับคึกคักทุกซอยครับ ประมาณนี้ของที่เปียกน้ำก็จะมาวางข้างล่างสูงหน่อยของราคาทั่วไปก็มีครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะขายดีกันแทบทุกร้านครับ ที่ถูกๆนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผ้าห่มพวกสินค้าชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็พวกหมวก อะไรต่างๆนี่เปียกน้ำเยอะมาก นิทาว ประมาณนี้ครับคึกคักคนเยอะ ไม่ต้องแปลกใจว่าที่จอดรถหายากเพราะอะไรนะครับ ที่หนักๆที่ออกข่าวนะครับตรงนี้คือตลาดสันลมจอยลอยไปข้างหลังนี้ประมาณร้อยเมตรก็เป็นแม่น้ำสายนะครับ แต่ถ้าเป็นบางหลังก็คือติดลำน้ำสายเลยนะครับประมาณนี้ อันนี้คือตลาดสันลมจอยโอ้โหก็อีกนานเหมือนกันนะครับโอ้ ดินเป็นดินเหนียวนะครับท่านผู้ชม นี่เจ้าของร้านก็ช่วยกันทำความสะอาด นะครับชุมชนนะครับ ก็ในส่วนหลักๆก็คือมีกู้ภัยมีส่วนราชการอะไรต่างๆมา จัดการให้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนข้างในในรายละเอียดที่บ้านก็ช่วยกันจัดการนี่ก็ ของก็คึกคักครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้อีกนานนะครับบอกเลยอีกนาน พื้นที่ ประสบภัย นี่ก็หนักๆนะครับ น้ำนี่ลึกเลย นี่น่าจะท่วมหลังคากันทุกหลัง เพราะโซนนี้น้ำมาแรงมากนะครับน้ำมาจากฝั่งนู้นเห็นภูเขาลิบๆนั่นคือฝั่งพม่านะครับ นี่ก็รถ ก็เรียกอะไรนะเก็บตู้อันนี้ก็เป็นคลองเล็กๆอันนี้ไม่ใช่ลำน้ำสายนะครับเป็นของเทศบาลนะครับ อันนี้รถก็ช่วยขนขี้ดินนะครับขึ้นไปทิ้ง อันนี้พื้นที่หน้างานนะครับ เราเก็บส่วนที่เป็นข้างในลำบากลำบากค่อยๆเก็บออกมาไว้ที่ด้านข้างเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักพักก็จะมีรถนะครับมาตักใส่เขาเรียกอะไรอ่ะ ใส่ใส่รถหกล้อให้นะครับแต่ละบ้านก็กวาดกันออกมาประมาณนี้ครับกวาดออกมาจากบ้าน สายลมจอยครับ บางคนก็ออกเสียงเป็นสันลมจอยบางคนก็ออกเสียงสายลมจอยแต่จริงๆก็คือสายลมจอยนะครับ อ่านี่ ประมาณนี้ครับ อันนี้บริเวณด่านพรมแดนนะครับข้างบนนี่ปริมาณน้ำก็เต็ม นะครับตรงนั้นก็ ฝั่งพม่านะครับ นั่นคือ เจ้าหน้าที่เขาทำงานนะครับให้มาถึงแค่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ โอ้ก็ กลิ่นขี้ดินขี้โคลนรุนแรงมาก มีรถกวาดดันออกมาแล้วก็จะมีรถตักนะครับ นี่ของกรมชลประทาน อันนี้หนักเลยสามแยกถนนสายลมจอย ประมาณนี้
CHANGOK Tour Online จะไปที่ไหนเราไปด้วยกัน ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกัน CHANGOK Tour Online
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย